โคตรรถในตำนานวันนี้จะนำท่านมาพบกับรถกระบะบรรทุกที่เป็นตำนานหน้าหนึ่งของเมืองไทยเลย นั่นก็คือ Isuzu TFR หรือฉายามังกรทองนั่นเอง โดยรูปลักษณ์ภายนอกโค้งมนขนาดมิติตัวรถขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นจากรุ่นเดิมนะครับ ถูกใจผู้บริโภคเป็นอย่างยิ่งในยุคนั้นต้องถือว่าหล่อและทีเดียวเลยนะครับ สีสันก็มีมาให้เลือกอยู่หลากหลายรุ่นทีเดียวสำหรับพื้นที่บรรทุกเองนะครับ ก็มีขนาดใหญ่นะครับ มีตะขอเกี่ยวของด้านข้างนะครับ เหมาะสำหรับการบรรทุกไม่ว่าจะเป็นพืชไร่นะครับ หรือว่าพืชสวน อุปกรณ์วัสดุก่อสร้างต่างๆเนี่ยสามารถบรรจุได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ในส่วนของห้องโดยสารเองนะครับ ก็ถือว่าออกแบบได้ล้ำยุคทีเดียว โดยดูได้จากนะครับ สวิตช์เปิดไฟหน้านะครับ แล้วก็สวิตช์ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ซึ่งติดตั้งอยู่บริเวณกรอบเรือนไมล์นะครับ ถือว่าเป็นการออกแบบที่ล้ำยุคมาก แล้วก็เป็นรถรุ่นเดียวเลยครับ ที่มีการติดตั้งสวิตช์ลักษณะอย่างนี้นะครับ มาพร้อมกับนาฬิกาดิจิตอลครั้งแรกของรถกระบะบรรทุกเมืองไทยเลย แต่ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ ยังเป็นพวงมาลัยธรรมดาอยู่ ชาร์จกลไกผ่อนแรงนะครับ ยังไม่มีพวงมาลัย power ติดตั้งมาจากโรงงาน ซึ่งสามารถติดตั้งได้ภายหลัง ส่วนของเครื่องปรับอากาศนะครับ ก็ต้องเป็นออปชั่นนะครับ ไม่ได้มีติดมาเป็น standard ครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ มักจะนำไปติดตั้งจากร้านภายนอกนะครับ ส่วนที่เด็ดเลยก็อยู่ที่เครื่องยนต์นะครับ รหัส สี่ เจ เอ หนึ่ง มีทั้ง แปดสิบเจ็ด และก็ เก้าสิบ แรงม้า ซึ่งมาพร้อมกับความประหยัด ความทนทาน การดูแลรักษาที่ง่ายมากนะครับ ต้องถือว่าเป็นอะไรที่สุดขีดสำหรับเครื่องยนต์รถบรรทุกกระบะในตอนนั้นแล้วนะครับ อะไหล่แสนถูกนะครับ หาซื้ออำเภอไหนก็มีขายทั้งนั้น เลยเป็นทีเด็ดเรื่องความประหยัดเป็นภาพลักษณ์ของอีซูซุมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย ในส่วนของช่วงล่างเองนะครับ คัสซีนะครับ เป็นคัสซีเส้นเดียวตลอดนะครับ ตั้งแต่หัวยันท้ายไม่ได้มีการต่อนะครับ ส่วนของตัวแหนบนะครับ ในด้านหลัง ก็ถือว่าเป็นแหนบที่ค่อนข้างแผ่นยาวนะครับ รองรับน้ำหนักบรรทุกได้ดี การทรงตัวก็ถือทำว่าได้ดีนะครับ ส่วนช่วงล่างด้านหน้านะครับ ก็ถือว่านิ่มนวลนะครับ ลดแรงสั่นสะเทือนได้ดีกว่าคู่แข่งในยุคนั้นเลยทีเดียว ปัจจุบันนี้ก็ยังได้รับความนิยมนะครับสำหรับการใช้เข้าไร่เข้าสวนนะครับ หรือว่าบรรทุก พืชผลทางการเกษตร หรือว่าตามร้านวัสดุก่อสร้างก็สามารถดัดแปลงนะครับไปใส่เป็นกระบะดำได้ แต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือในส่วนของราคาเองตอนนี้แพงกว่ารถแวน ซึ่ง ในตอนที่ออกใหม่เนี่ยราคารถแวนแพงกว่ารถหัวเดี่ยวค่อนข้างจะมากทีเดียวเลยนะครับ หากมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับลูกพี่